ก่อนอื่นเราก็ มาถอดตัวสลักเก่าก่อนครับผม ครับตัวสลักเก่าเนาะแล้วเราก็เอาไม้แขวนเสียนะครับ ปอกตัว พลาสติกออกนะครับเนาะจากนั้นเราก็มาดัด ตัดเข้านี้เนาะ ตัดเข้าที่ข้างในเรียบร้อยแล้วครับเราก็จับดัดครับ จับดัดเป็นเครื่องวงกลมครับผม พอได้จังซี่เราก็จับพลิกครับเกี่ยวกันครับ ถัดขึ้นไป เราพลิกมาสิครับพลิกตัวนี้มานี่เนาะเราก็ดันขึ้นไปครับตัวนี้ เราก็จับตัวนี้หักมาทางนี้ครับหักมาทางนี้เนาะ พอเขาได้มาแบบนี้แล้วครับพลิกด้านครับ ครับแล้วตัวนี้ครับกลับขึ้นมาพี่ครับ นี่ครับมาทางนี้เนาะ ครับพลิกกลับด้านนะครับ ตัวนี้เขาก็ไปเสียบเนี่ยครับมันใช้ประมาณนี้ครับที่ลื่นนะครับจากนั้นเขาก็ใส่ครีมครับผม นี่ตรงกลางเนาะนี่มันรัดขึ้นครับ ครับแงะขึ้นสิครับ จะได้ไปช่องสีเนาะลองขึ้นกลับเบิ่งครับผม เวลาหนูเข้ามานะครับเนาะ หนูก็จะมาเหยียบตรงนี้ครับหรือมาดึงยางของนี้เขาเนาะ ไปเบิ่งครับผมสิลองให้เบิ่ง เรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ